สหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนมโคกก่อจำกัด เน้นตรวจสอบมาตรฐานการผลิตน้ำนมอย่างเข้มข้น เพื่อให้ได้น้ำนมที่ได้มาตรฐานส่งต่อผู้บริโภคค่ะ นายณัฐวุฒิ ประทีปะวณิชผู้จัดการสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนมโคกก่อจำกัดเปิดเผยว่า สหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนมโคกก่อจำกัด ได้มุ่งเน้นในเรื่องของคุณภาพน้ำนมเป็นสำคัญ โดยให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม มีน้ำนมดิบมาส่งให้สหกรณ์จะต้องผ่านการตรวจสอบคุณภาพน้ำนมอย่างละเอียด เพื่อตรวจดูความเข้มข้นของแร่ธาตุสารอาหารจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด รวมทั้งจะต้องไม่มีสารปนเปื้อนที่อาจจะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค โดยทางสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนมโคกก่อ จะคัดเฉพาะน้ำนมที่มีคุณภาพผ่านเกณฑ์มาตรฐานเท่านั้น เพื่อเข้าสู่กระบวนการผลิตน้ำนม นอกจากนี้น้ำนมที่ผ่านกระบวนการผลิตแล้วนะคะ ทางหน่วยงานด้านอาหารได้มีการสุ่มตรวจสอบคุณภาพน้ำนม ก่อนที่จะส่งไปยังผู้บริโภคอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างความมั่นใจและเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคค่ะ